ບບຢ້ານແບບວ່າບໍ່ເຫັນພໍ່ຕູ້ ແລະຢ້ານແບບວ່າເພິ່ນມາສໍ້ກັບน้องไอเดีย ແບບທາງແມ່ທາງຫຍັງຊີ້ນະ.
ບໍ່ມີດອກ ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ພໍ່?
ຖືວ່າພໍສົມມຸດປັບເຮັດເຮືອນແລ້ວ ພໍເຮັດໃບຕາດິນອອກມາປັບ ພໍມອບກຳມະສິດແປະໂປລາຍມື ເຊັນລາຍເຊັນ.
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດເຮືອນແລ້ວບໍ່ພໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກັບມາພົບມາພໍ້ກັบສາວມຸກດາວັນຄືເກົ່າເດີຈ້າ ຍັງຢູ່ບ້ານน้องไอเดียຄືເກົ່າຈ້າ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງເຮົາກະຊິໄດ້ອັນນ່າ ເຮັດອັນນ່າ ຜ້າຢາງໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະ ກະມື້ນີ້ກະຄືທາງເຮົາກະຊິໃຫ້ບ່າວຖາເພິ່ນຈັບຊ່ອຍ ເພາະວ່າມາຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄືອັນນ່າ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຈັກເທື່ອເນາະ ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ເຮັດ ແລ້ວກະທາງອ້າຍຊ່າງເພິ່ນກະເຫຼືອເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ ກະມື້ນີ້ທາງເຮົາມາກະບໍ່ເຫັນ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ບ່າວຖາວອນ. ໂດຍ ໂດຍ ດຽວຂໍຂຶ້ນກ່ອນເນາະ.
ກາງຕົວນີ້ກໍໄດ້ບໍ່?
ມັນບໍ່ປະມາບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ພະດອກ ກາງໃສ່ທາງນີ້ແຫຼະ. ຕົວນີ້ເດ້
ພໍ່ຕ້ອງມາເຊືອກມາມັດ
ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້
ເອົາຖົງຢາງມັດເອົາ
ຖົງຢາງມັດ.
ປວກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ປວກ
ປວກກິນທາງເທິງ
ເຮືອນປວກເນາະ.
ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງແນ່ ເບິ່ງ
ໃຊ່ນະ
ປວກເຕັມ
ບໍ່ເປັນ
ໂອ້
ຕອມໝົດຫົວ ມີແຕ່ຂີ້ດິນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງອີກເທື່ອໜຶ່ງລູກ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ມື້ນີ້ພໍ່ຖາ ພໍ່ຖາມາອັນເຮັດອັນນັ້ນໃຫ້ໄດ້ບັດນີ້.
ຢ້ານມັນພະໃສ່ອັນທີວີລູກ.
ເຫັນບໍ່ ເບິ່ງໃນທີວີນະ ຍັງໄດ້ເບິ່ງຢູ່ບໍ່ລູກມື້ນີ້ຮະ?
ໄດ້ເບິ່ງ ກໍໄດ້ເບິ່ງ
ໄດ້ເບິ່ງຢູ່ເນາະ. ເຮັດຫຍັງບັດນີ້?
ມີແຕ່ມັກເບິ່ງຊ່ອງ 7.
ນ້ອງໄອເດຍມັກເບິ່ງຊ່ອງຫຍັງບັດນີ້?
ຊ່ອງ 7.
ເອົາໄປໃສນະ?
ເອົາໄປອ່ານ.
ເອົາໄປອ່ານ ແຕ່ຊິເອົາລົງລຸ່ມພຸ້ນ ເອົາລົງໄດ້ບໍ່?
ຢູ່ພີ້ແລ້ວລູກ ແມ່ມຸກຂຶ້ນພີ້ເລີຍ ຢູ່ພີ້ແລ້ວ.
ເອົາເຊັດບອກ.
ເອີ ໄປ ລົງໄປຫາເບິ່ງ ເບິ່ງແມ່ມຸກຊິຈັບໃຫ້ໄໝ? ໄປ ຈະລົງ ເອີ ຈະລົງລຸ່ມໄປ ເບິ່ງແມ່ມຸກຊິໄດ້ຍື່ນໃຫ້ ລົງ ໂອເຄ ຈັບເດີ ໂອເຄ.
ໄປແລ້ວ ຊິໄປມັດຢູ່ພຸ້ນ ມັດ ມັດບໍ່ໄດ້
ເພາະວ່າເພິ່ນເອົາຂຶ້ນມັດພຸ້ນ ມັນກໍ ມັນມັດຍາກ.
ບໍ່ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຢູ່ພຸ້ນບໍ່ພະດອກ.
ອັນພໍ່ເພິ່ນ
ມັນມີເຊຍໄປຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ພະດອກເພິ່ນນະ ມັນມີເຊຍຢູ່ເພິ່ນ.
ໂດຍ
ມີເຊຍຢູ່ ມີອັນນັ້ນຢູ່.
ເຮົາກໍຢ້ານຝົນມັນພາໃສ່ທີວີເນາະ.
ໂດຍ
ໂອ້ໂຫ ມີແຕ່ປວກໝົດ.
ເຮືອນປວກເນາະ.
ປວກບໍ່ເປັນ.
ເອີ
ບໍ່ເປັນ.
ອ້າວ ບໍ່ມີຫຍັງມາມັດບ່ອນນີ້ເນາະພໍ່ເນາະ ມີເຊືອກບໍ່ພໍ່ມາມັດບ່ອນນີ້ ບ່ອນກາງ?
ກາງເລີຍວະ?
ໂດຍ.
ມັນຊິຢູ່ຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ?
ຢູ່ ຢູ່ ຢູ່.
ຂັງຊົ່ວຄາວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຟາງເພິ່ນກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເຊືອກຟາງ.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເອີ ເອົາແລ້ວກໍ
ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່?
ເອົາແລ້ວ
เฮ็ดดีๆเด้อบ่าวถาวร <laughs> มีแต่อันนั้นเนาะพ่อเนาะ
นี่จะปูเอิบ โอ้ยนี่จะดิน นะจะดินเบิ่งบ่ได้ ที่ว่าอุ้ยฮะ เต็มหมดหัวมันหน้าตา
<laughs> เฮือนปัวเนาะ
เต็มหมดพอทาก็เต็มหมดหัวหน้าตา
<laughs>
มีแต่กระดินเขาอยู่เฮือนพวกนี่ว่ะ
โดย โอ้
เอามาสิเนาะ พอจอกพอ
เออ
ได้แล้ว
มันอยู่เนาะ
ได้แล้วครับ
มัน
อันนี้ตัวนี้แล้วบ่มีพระดอกมัน
โอ้ก็คือในหันน่ะปลอดภัยอยู่แม่นบ่พ่อ
โดย
โอ้ปกติอะพ่อจะเอาผ้าขังเนาะในนี่เนาะ
คือว่าปลอดภัย โดย
เวลาพ่อเพิ่นฮ้อนก็เพิ่นก็เฮ้ยขึ้น
คือขึ้น
เวลานะครับเอาลงเวลาฝนตกนะ
แบบ บ่อันน่ะฮื้อไว้โลดคันคือช่วงใดฝนบ่ตกเนาะ
เอากินก็ได้มัน
บ่ปะ
โดย
ยาวอยู่ทุกคนครู
บ่ปะหันก็ได้
ไปจู้ขี้ดินเลย
บ่ตัดออกบ่พ่อ
บ่
โอ้คือปลายาวเลยเนาะ
ตัดได้
มันตัดมันสิ
เสียดายได้
เสียของเนาะพ่อ
โอ
เสียข้องได้
เมนมันยาวดีเนาะ
มีแต่ม้วนให้แหล้วบ่าวถาวรจะม้วนดูแบบพับๆๆๆ
จะน้อยนี่ ขณะพอได้มากนี่พอจะไปมุงบอลที่เฮ็ดอยู่ให้กินเพื่อได้ทางห้องน้ำพุ่นน่ะลูก
โอ้ยังอนาคตยังสิได้มาอยู่บ่พ่อ
โดยยังสิได้มากนั่น
อืม
ก็บ่แม่นมื้ออื่นก็แม่น
อืม
มื้ออื่นนั่นคือจะมาก
อันน่ะอยากขอถามนะพ่อเนาะแบบคือม้างนี่แบบจะเฮ็ดเรือนหลังใหม่บ่พ่อหรือแบบใด
ให้เดือนหลังใหม่แล้ว
โอ้คือมีงบจากทางใดพ่อมา
งบจากอันนั้น พ่อนั่นนะพ่อยัง พ่อเลี้ยงน้องไอเดีย
อันน่ะคันได้ถามแล้วก็นางก็อยากอันขออนุญาตถามพ่อเลยได้บ่
โดย
ก็คือมีทาง FC หลายๆผู้หลายๆคนมานะพ่อเนาะ
โดย
ก็คือแต่ก่อนน่ะเพิ่นอยากเฮ็ดต่อเติมจากเรือนหลังเก่าของเทื่อของแม่น้องไอเดียเนาะ
โดย โดย
และเป็นได้เพราะคือต่อเติมในหั้นบ่ได้
แบบว่ายันลูกบ่ดี ก็เขาก็บ่ได้ว่าว่ามีปัญหายันมีปัญหาต่อไปนะ
อย่ามันอนาคตมื้อหน้า
ยันอนาคต
กับหนึ่งมาแม่น้องไอเดียกับพ่อน้องไอเดียเพิ่นได้เลิกลากันแล้วเนาะพ่อเนาะ
โดย
และบัดที่นี่ผัดน้องไอเดียผัด กันที่ว่ากันลูกสาวผู้หนึงแต่
โดย
มื้อหน้าถ้าว่าแม่เพิ่นอันน่ะเอาผัวใหม่ไปเนาะแล้วก็เว้าว่าได้ลูกมาอีกซะเนาะ
โดย โดย
อย่ามันผิดกัน
โดย
โดยพ่อก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โดย
ก็คือเพิ่นจะม้างเรือนหลังนี้ออกแล้วก็สิเฮ็ดเป็นหลังใหม่ให้เลยบัดนี้
โดย แล้วสิมากออกแต่เชียร์ได้ลูก
อืม
อันนี้คือมั่งบ่ได้บ่พอ
บ่มากแต่เชียร์นี่มากมาเลยเชียร์มัน
อืม
เชียร์เฮือนตัวนี้ คันว่าพ่อสิปลุกก็ปลุกออกหน้าทางคือเก่าแบบเก่าแบบกระต๊อบพันแน่นี่
อืม โอ
แบบนั้น
้
มั่งเบิดเลยนี่บ่ได้บ่พอมั่งเบิดแบบนั้น
และ
มากหมดบ่มีบ่อนเมียนของเขาเด้
อ๋อ
พอประคองเขาชงเสือชินเขาถ้วยเขา หม้อเขาปัดบ่มีบ่อนไว้ได้ตู้เย็นเขาได้อีกเด้
โอ
เอาล้งตู้พุ่นก่อนบ่ได้บ่พอเพราะว่าทำได้มากมันไปเฮ็ดมัน
บ่พอว่า
นั่นนะพอมันบ่ฮ้อมบ่พออยู่บ่นี่
บ่หอมพออ่านเบิ่งแล้ววัดเบิ่งแล้ว
อ๋อ
อืม
มันก็เป็นไปได้อยู่ลูกเอ้ยมันบ่
คือเพิ่นอันน่ะเพิ่นมาวัดมาแทกให้ข้างในล่ะบ่
วัด กับพวกสร้างนั่นแหละ
โอ้โดยบ่ได้ปลุกอันน่ะอยู่บ่อนหลังเก่านี่บ่พ่อ
แต่สมมุติว่า บ่ได้ปลุกบ่อนนี้
โอ
พอจะปลุกออกที่ทางพุ่นเด้จ้ะคือกระต๊อบเห็นบ่กระต๊อบมันปิ้นไปพุ่นก็เฮ็ดไปพุ่นแหละกระต๊อบนี่สิมาพี่
้ โอ
ก็ต้องเป็นสิ้ง่ายบ่พอคือสิมั่งบ่พอ
ย้าย มาพี่
โอ้สิหามาพี่หาเพิ่นหามาพี่
โดย
มัน
อ๋อ
และสิ
บ่หอมบ่พ่อ
เฮ็ดแทนบ่หอม
ลูกว่าคือสิหอมแท้พอ
บ่หอม
บ้านเฮาเนาะ
มันสมมุติว่าเนาะ
มันคือแดงบ่พอ
3คูณเมตรก็ได้นี่4คูณเมตรก็ได้มันมาพี่นี่ คันว่า3คูณ6นี่มันก็ยังเหลือไปอีกบักหลายๆมันก็ตกอยู่10ปลายเมตรพุ่นมาพี่
อืม
คำว่าพ่อเด้ออันลูกสิบอกคักแท้พ่อห้ามอัดปลุกเฮือนใกล้หนทางเด้อเวลาเพิ่นเฮ็ดทางเฮ็ดหยังมันเจริญไปมื้อหน้าได้ เพราะว่ามันสิตามเฮือนนะพ่อให้พ่อแบบห่างๆจากหนทางว่าสิไกลๆเติบ
ห่างอะไร
ประมาณ4 3เมตรยาม
พ่อก็
มันนั่นแท้ 3เมตร4เมตร
รู้อยู่ แต่ว่าทางอยู่ในบ้านนี่มันก็บ่จุดสำคัญปานใด
อืม
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดขอบเขตเฮา
โดย
แต่เฮาก็บ่ล่วงเกินเนาะ
โดยโดยโดย
บ่ล่วงเกินเส้นทาง
ถ้าเฮาล่วงเกินมันก็ผิดพลาดเนาะบ้านเมืองแล้วก็การจัดตั้ง
แม่น โดยโดย แม่นแม่นพ่อ
พ่อก็รู้จักอยู่
อืม
ตัวนี้หั้นนะ
โดย และนางก็อยากขออนุญาตถามเนาะพ่อเนาะก็มีทาง FC เพิ่นคอมเมนต์มาก็หลายๆผู้หลายๆคนเนาะ
โดย โดย
คันคือว่าพอตอบได้ก็ตอบเด้อคันตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะก็คือเพิ่นทางถามมาว่า
โดยโดย
คือยกตัวอย่างว่าเฮือนนี่ ปลูกเป็นของน้องไอเดียแม่นบ่พ่อ
โดย ดินก็เป็นดินของนางไอเดีย
อืม ก็คือตอนนี้หาได้ปันกันนะบ่พ่อหรือว่าแนวใด
บ่ได้ปั้นและดินพอเด้สิปั้น
เป็นดินพ่อ
โดยดินพอชุนตัวพอเด้
โอ้อันนี้หาคือดินพ่อส่วนตัวเลย
ดินชุนตัวได้ดินเงินเอามาจากพ่อจากแม่ได้อาชื่อดิน พอที่เราเหตุการณ์ให้ฟังเนาะ
อืม โดยโดย
อันนี้แต่เบื้องต้นนี่พ่อนี่ เมื่อเอาเงินนำพ่อ เมื่อเอาเงินนำพ่อเลยพ่อเลยขาย ควาย
อืม
เห็นลูกเป็นเลยขายควายเลย เงินหันจำนวนเงินหัน6,000
โดย
6,000เลยไปปัวตาเนี่ยแหละอยู่หมอแขวง
โดย
ไปเลยมันบ่ดีมันบ่เช้านี่มันเหลือเงิน 3,000 เหลือเงิน
โดย
3,000 เนี่ยพ่อก็เอาไว้บ่โดนบ่นานก็เขาเจ้าขายดินนี้
โดย
3,000
อืม
แต่กี้ลูก
โดยโดยโดย
แม่นตะกี้มันก็ถือว่าแพงเนาะพ่อเนาะ
3,000 โดย
แบบว่าคือจังคือพ่อแม่พี่น้อง
ตะกี้มันก็เป็นราคาเนาะตะกี้เนาะ
FC หลายๆผู้หลายๆคนก็ เป็นห่วงเนาะพ่อเนาะคัน
โดย
เว้าพื้น
โดย
คือตอนนี้หามีแต่น้องไอเดียอยู่กับพ่อเนาะคือแม่เพิ่นก็บ่ได้มาเดียวแลเจ้า
โดยโดย โดย โดย บ่ได้
ก็ย้านแบบว่า เฮ็ดเฮือนให้แล้วว่าซั่นซะเนาะพ่อเนาะ
โดย
และแบบว่าคันเว้าพื้นเนาะ
โดยโดย
ก็บ่ได้อยากว่านั่นดอกแบบย้านแบบว่าบ่เห็นพ่อตู้และย้านแบบว่าเพิ่นมาဆောกับน้องไอเดียแบบทางแม่ทางหยังซี้นะ
บ่มีดอกบ่ได้ดอก
บ่ได้บ่พ่อ
ถือว่าพอสมมุติปั๊บเฮ็ดเฮือนแล้ว พอเฮ็ดใบตดินออกมาปั๊บ พอมอบกรรมสิทธิ์แปะโปเลยมือเซ็นเลยเซ็น
หลังจากที่เฮ็ดเรือนแล้วบ่พ่อ
โดยพอสิเฮ็ดแบบว่า มันแล้วหรอกบ่มีไผมาทวงได้
แม่น แม่นพ่อ โดยคันว่า นางก็อยากให้พ่อชี้แจงแบบนี้แหละบอกว่า
โดย
เพราะว่าหยังคือทาง FC นี่หลายๆผู้หลายๆคนที่ถามทางลูกมาเนาะ
โดย โดย
ก็เพิ่นก็โอ้เป็นห่วงเป็นห่วงหลายที่แบบว่าหนึ่งมาแม่น้องไอเดียนี่ก็แม่นอยู่แม่แท้ๆเนาะแต่ว่าก็คือปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้เลิกลากับพ่อเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น โดย โดย โดย
แต่บัดนี้เฮือนเพิ่นมาปลูกอยู่ในนี่หั้นนะพ่อ
โดย
และบัดนี้หั้นถ้าสมมุติว่าพ่อนี่บ่เห็นแล้วนี่ก็ย้านแบบว่าเพิ่นมาสอสัตว์กับน้องไอเดียเพิ่นหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นก็คันคือว่าพ่อเฮ็ดแบบคือพ่อก็ ดีแล้วเนาะ
โดย
แบบว่าเฮ็ดแล้วก็มอบกรรมสิทธิ์ให้น้องไอเดียเลย
มอบเลย
แม่นแบบว่าแบบนั้นก็ มันจะแบบบ่มีไผมาแตะต้องได้เลยคันคือว่ายังเป็นใบตาดินอยู่นำพ่ออยู่แบบยังบ่ออกชื่อไผก็แบบซั้นโอ้ย
บ่มีแล้ว โดยบ่ได้ บ่ได้
บ่มีหยังเลยแหละ
ถือว่าการจัดตั้งก็ยั่งยืนให้บ่ได้
โดย
อันนี้ถือว่าการจัดตั้งเขาเป็นหลักฐานให้ได้
แต่คือปัจจุบันนี้หาเป็นดินนะยังเป็นชื่อพ่ออยู่เนาะพ่อเนาะ
โดย
แต่ก็คือหลังจากว่าคันคือเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานแล้วบัดนี้บ่พ่อคือ
ถือว่ามอบกรรมสิทธิ์ให้หลานเลย
คันคือว่ามีเรือนเป็นของน้องไอเดียว่าซั่นซะเนาะคันคือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะพ่อเนาะ
โดย โดย โดยโดย
และพ่อนี่ก็หลังจากที่สำเร็จเฮ็ดเรือนแล้วพ่อก็สิมอบเป็นที่ดินแล้วก็
โดย
ให้น้องไอเดียเลย
ให้น้องไอเดียเลย
ลงชื่อให้น้องไอเดียเลยเนาะ
ลงชื่อเลย
โดยโอ้ทางนางก็ได้ยินแล้วนางก็ดีใจเพราะแบบว่าคือจังว่าหั้นแหละบ้านเมืองเราเนาะแบบว่าคือมาก็แบบย้านมันมี
โดย พ่อบ่เชื่อ
ไปมื้อหน้าหั้นนะเพราะแบบ
ก็แม่บ่เห็นหน้าพ่อนะ
แม่นก็คือเราก็บ่ฮู้ดอกว่าคำว่าแม่มันก็แม่แท้ๆอยู่หากแต่แบบว่า
แม่น
เพิ่นก็ได้ปะกับพ่อเราไปแล้วแบบนี้นะเพราะย้านแบบว่าเพิ่นเอาลูกผัวใหม่เพิ่นแหละแบบมีลูกมีเต้ากับผัวใหม่เพิ่นได้มาอยู่นำกันแหละมาอยู่เรือนที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่ ย้านบ่ถูกบ่ต้องหั้นนะพ่อ
แม่นแม่น
ก็คือพ่อเฮ็ดนี่ก็ถูกแล้วเนาะ
ถือแล้ว
โดยดีแล้วพ่อดีแล้วแบบเฮ็ดแบบนี้เนาะ
พ่อแบบว่าพ่อมันก็อยู่ในกฎระเบียบบ้านหมาย กฎหมายบ้านเมืองเนาะ
หรือว่าพ่อเพิ่นก็รอบคอบข้างแน่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็
ก็แบบว่ามันก็เฮ็ดหยังมันต้องมีหลักฐานเนาะ
โอ้ แม่นแม่นแม่นพ่อ
ก็ต้อง ได้ชี้แจงทางการจัดตั้งเฮ็ดหยังเลยลงหยังเฮ็ดหยัง
แม่น
ต้องมีลายเซ็นแล้วก็ให้มันคักแน่เฮ็ด
แม่น โดยพ่อ
เพื่ออนาคตบางเทื่อเฮาอายุบ่ยืนตายก่อนหลาน
แม่นเพราะแบบว่า
มันก็ เฮาก็เป็นห่วงเนาะ
หนึ่งมาน้องไอเดียเพิ่นยังน้อยเนาะพ่อเนาะ
โดย
ก็ดีคือกันเพราะว่าพ่อนี่สิได้มอบทางดินแม่นบ่พ่อ
โดย
ดินนี่แม่นเบิดเลยบ่พ่อ
แม่นหมดเลย
โอ
ทั้งดินทั้งเฮือน
้ แต่คันคือว่ายกตัวอย่างเนาะลูกก็สิยกตัวอย่างขึ้นมา
โดย
และเรือนที่อันแม่เพิ่นปลูกขึ้นมาได้เฉพาะที่แบบว่าอยู่ในดินนั่นก็คือสิแยกเป็นแบบสองใบเลยให้แม่เพิ่นต่างหากบ่หรือแบบใด
ให้แม่เพิ่นต่างหากนะ
ที่ว่าดินที่บอนเพิ่นปลูกเฮือนน่ะก็คือพอสิเฮ็ดแยกใบต่างหาก
ต่างหาก
แล้วก็ส่วนเขตของน้องไอเดียก็ต่างหาก
ต่างหาก
โอ้แต่คือตอนนี้ค่ะยังเป็นดิน ใบตะดินใบเดียวเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดยโดย
ต่างหาก
ก็คือค่าเขตเฮือนมาทางหน้าทางนี่ก็จะเป็นของน้องไอเดียแบบนี้บ่พอ
ของน้องไอเดียบัด
อืม
แต่ค่าเขตนี่ไป
แต่เฉพาะค่าเฮือนน่ะให้เป็นของทางแม่เพิ่นซะ
ให้เป็นของแม่ซะ
โอ้โดยโดย
แต่ให้เป็นช่องส่วน
โอ้พอดีแล้วดีแล้วเนาะ
คันว่าสิให้มากให้เพมันก็สิรำคาญเนาะ
ก็ เป็นไปบ่ได้เนาะกับหนึ่งมากะ
เป็นไปบ่ได้เนาะ
ทางพุ่นกะลูกคือกัน
โดย
โดย <laughs> ก็มีแต่คันคือว่านั่นก็เฮ็ดคือพ่อว่าเนาะก็ดีคือกันเพราะว่าดินพ่อก็บ่ได้ห้อมปานใดเนาะ
โดย โดย โดยบ่ได้ห้อมบันได
โดยก็กว้างเติบก็มีแต่เฮ็ดดินเป็นสองตอนเอา
โดย
แล้วก็อีกดินส่วนหนึ่งก็บ่อนที่แม่เพิ่นปลูกเรือนไปแล้วก็คือเป็นของแม่เพิ่นเนาะ
โดย
โอ้คันคือน้องไอเดีย มีเฮือนมีซานของตัวเองก็มีแต่ยกดิน
โดย โดย
ตัวนี้ให้มอบกรรมสิทธิ์ให้น้องไอเดีย
หมด
อืมโดยโดย
บ่ให้ผิดหวังนะลูก แบบว่าให้อยากให้งามๆนะเฮ็ดหยังก็ได้
โดยโดยโดยพ่อ
แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ
โดย
แล้วก็ทางคือพวกลูกเนี่ยก็มีน้ำจิตน้ำใจร่วมไม้ร่วมมือ
โดย
ที่ไว้ตักบาตรหยาดน้ำตักบาตร ทำบุญร่วมกัน
โดย
อันนี้เลยเพิ่นว่ากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมถ้วย
โดยพ่อ
อาบน้ำร่วมกันแล้วก็ตักบาตรร่วมกัน
โดย
มันจึงได้บุญได้กุศลเพื่ออนาคต
โดย
ของมนุษย์เราต้องสร้างบุญเนาะกุศลเนาะ
โดยพ่อแม่นแล้ว
เพื่อสืบทอดไว้
โดย นั่นแหละลูกก็ได้ยินพ่อว่าแบบนี้ลูกก็แบบ
นั่นแหละลูก โดย
ก็ดีใจขึ้นหลายแบบว่าก็
โดย
จากที่แบบคิดอยู่ว่า เออ ยกตัวอย่างคันเฮ็ดเรือนไปแล้วเนาะใบตะดินยังเป็นใบเดียวเป็นของพ่อแบบยังบ่
โดย โอ้ยเป็นไปบ่ได้ลูก
อันนั้นนี่ลูกก็ย้านมันยากไปมื้อหน้าหั้นนะพ่อโดย
แม่นถูกแล้วถูกแล้วลูกคิดก็ถูก
โดย
เห็นดีเห็นพร้อมลูก
โดยโดยโอ้ก็ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
โดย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 
โดย <laughs> ก็คือทางมีหลายๆคู่หลายๆคนทั้งผู้ใหญ่นำแหละพ่อแบบว่า
โดยโดย
เพิ่นก็เอะใจอยู่ว่าเอ้าถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเนาะคันว่าบ่เห็นพ่อตู้มีแต่น้องไอเดียเพิ่นสิบ่ยากกันบ่กับ
โดย โดย บ่เป็นหยัง
แม่เพิ่นเนาะ
แต่พอวางแผนแล้วลูก
คือพ่อวางแผนก็คือที่พ่อเว้ามานี่เนาะ
ที่พอเว้ามานี่
โอ้โดยโดยลูกได้ยินแบบนี้ลูกก็ดีใจโล่งใจแล้วพ่อ
โดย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 
<laughs> โดยก็ดีใจก็คือบ่ห่วงหน้าห่วงหลังแล้วบัดนี้ก็คือ
โดยโดย บ่แลสบายเนาะ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเพิ่นก็คือสิ
แม่ ก็สบายใจ
สำบายใจ เพราะว่าหยังคือสิ่งที่เพิ่นอยากเฮ็ดให้ก็คือเพิ่นอยากเฮ็ดให้น้องไอเดีย
แม่ โดย โดยโดย
อนาคตก็คืออยากให้น้องไอเดียสำบาย
โดยโดย
โดยมีเฮือนมีชานเป็นของตัวเอง
อ่ะ คือพอเว้าแล้วลูกให้สบายใจเมื่อได้ทั้งผู้ใหญ่ใจดีและก็ทั้งในครอบครัวนะ
สองกรรมสองพายเนาะ
สองกรรมสองฝ่าย
<laughs> โดยโดยโอ
ถือว่าทั้ง้ใดก็บ่ให้บกผิดหาดขาดเป็นว่างนะ
โดยพ่อ
ถือว่าให้ชะมำให้เสมอลูก
โดยโอ้ให้สิทธิ์
เออ
เท่าเทียมกัน
โดย
โดยโอ้โดยโดยอ่ะกับตามนี่แหละทุกคนเนาะ
โดย
โดยโอ้จังใดก็
เออ
ขอบมุกขอบใจพ่อหลายๆเนาะที่ตอบคำถามลูกโดยพ่อขอบใจหลายๆโดยอ่ะจังซั่นลูกก็สิได้ขอตัวลาเด้อพ่อเด้อบัดนี้โดยสำบายดี
โดยโดยโดยสาธุโดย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  ใจหลาย โดยโดยโดยสบายดีโดย
โดยพ่อขอบใจหลายๆ โดย
โดย
อ่ะโอเคแม่มุกไปป้าก่อนเด้อบัดนี้
โดย
สำบายดีป้าลุงลูก
สบายดี
โดย
เดินให้แม่มุกเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยขอบใจลูกขอบใจโดย
ทำเลย
เป็นยังลูก
หมุดคุบ
หมดครบโดยโอเคโอเคเอ้าจังใดก็แม่มุกขอตัวกลับเด้อบัดนี้โดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือหลายๆคนหลายๆคนน่าจะของข้างคาใจพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกับเรื่องที่ดินที่ดอนถ้าว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยน้องไอเดียเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยก็คือมื้อนี้เฮาก็ได้คำตอบจากพ่อตู้เป็นที่เรียบร้อยก็คือ อ่ะเป็นไปตามทางพ่อตู้เพิ่นหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเพิ่นวางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะโดยถ้าว่าทางเฮาผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยทางนี้สมุกตะวันก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากโดยท่านนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี